ເອົາໄວ້ຖ່າຍຮູບງາມໆ. ສົດຊື່ນ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ Channel Phonexay Singnoy. ເຊິ່ງຄລິບນີ້ກໍເປັນຄລິບໃໝ່ເນາະ ເຫັນເບິ່ງການແຕ່ງຕົວຂອງເຮົາມື້ນີ້ ເຮົາຈະມາພາປິກນິກນັ້ນເອງເນາະ. ເບິ່ງ ຄຸມໂທນເດີ ຂາວໝວກນີ້ ມາເບິ່ງອຸປະກອນກັນເລີຍມາ ວ່າເຮົາມີຫຍັງແດ່ເນາະ. ນີ້ສຳລັບອຸປະກອນທີ່ຈະໄປປິກນິກເນາະ ກໍຈະມີແບບພວກ prop ອີສັງນີ້ລະ. ອັນນີ້ແມ່ນຜ້າປູເນາະ ຖ້າໃສ່ເປັນສີຂາວມັນຈະງາມກວ່າເນາະ. ຈານອີຫຍັງ ແລ້ວກໍໜັງສືອີຫຍັງເນາະ ທີ່ເຮົາຈະແບບໄປເຮັດແບບຖ່າຍມຸມຖ່າຍຮູບ ແບບຈັດເປັນມຸມຖ່າຍຮູບຕະມຸຕະມິອີຫຍັງເນາະ. ແລ້ວກໍຈະເປັນປະເພດຂອງກິນ ຈະເປັນໝາກໄມ້ອີຫຍັງກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີເນາະ ເຮົາກໍເລີຍຊອກເປັນປະເພດແບບຂະໜົມອີຫຍັງ ໝວກແທນເນາະ. ແລ້ວກໍກະຕ່າ ຕະມຸຕະມິອີຫຍັງປະມານນີ້ລະ. ມາເບິ່ງສະຖານທີ່ປິກນິກກັນເລີຍເນາະ. ນີ້ກໍເປັນສວນໜ້າບ້ານ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງອອກນອກຮົ້ວເນາະ ແລ້ວກໍປອດໄພອີກ. ເຊິ່ງວ່າຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ 7 ໂມງເນາະ ຕອນນີ້ກໍແມ່ນ 7 ໂມງ ເຊິ່ງວ່າກໍເໝາະແກ່ການປິກນິກ ບັນຍາກາດກໍເຢັນໆດີເນາະ ແດດບໍ່ແຮງ. ໄປ ເຮົາມາເລີ່ມກັນເລີຍນີ້ ເຄື່ອງປິກນິກເຮົາ ໂອ້ຍ ຫຼູຫຼາໝາເຫົ່າ. <laughs> ເສຍດາຍແຕ່ບໍ່ມີໝາກໄມ້ເນາະ. ຄັນຟັງເວົ້າເລື່ອງປິກນິກແລ້ວ ທຸກຄົນກໍຊິຄິດພາບເຫັນແບບທາງຝຣັ່ງອີສັງຫັ້ນນະ ແບບມີເຂົ້າຈີ່ ແບບຂະໜົມຂອກຂະໜົມເຄ້ກທາງນັ້ນນະ ແຕ່ວ່າເຮົາມີເຂົ້າຈີ່ທຸກຄົນ ນີ້ໆໆໆ ເຂົ້າຈີ່ບ້ານເຮົາເດ້. <laughs> ແລ້ວກໍເຮົາບໍ່ໄດ້ມີໝາກໄມ້ ເຮົາກໍເອົາເປັນຂະໜົມ ນົມ ໂຢເກີດ ອີຫຍັງນີ້ແຫຼະ ມາຍິບມາຍ່ອຍເນາະ. ນີ້ກໍມີດອກໄມ້ນຳ. ຄືບໍ່? ຄືຢູ່ບໍ່? ດຽວເຮົາມາຈັດອັນສະຖານທີ່ປິກນິກກັນເລີຍເນາະ. ເຮົາຈະຈັດສວນປູອັນນັ້ນ ຜ້າປູທາງນີ້ເນາະ. ປູແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາກໍມາຈັດ prop ທີ່ຈະຖ່າຍຮູບປິກນິກກັນເລີຍເນາະ. ກໍຈະມີ Singnoy ມີໝວກມານຳນະ ເຂົາກໍຢູ່ບໍ່? <laughs> ເຮົາກໍວາງກ່ອນເນາະ. ແລ້ວກໍມີຜ້າ ມີດອກແກ້ວ ແບບມີນ້ຳກິນຊີ້ນະເນາະ. ແລ້ວກໍມີແວ່ນ ນີ້ ແບບຖ່າຍຮູບ ໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກເນາະ. ເຊິ່ງວ່າ prop ນີ້ເອົາແນວໃດກໍໄດ້ເນາະ ແລ້ວແຕ່ທຸກຄົນສະດວກເລີຍ. ເຮົາກໍຈັກໜ່ອຍເຮົາມາຈັດຂະໜົມກັນ ແລ້ວກໍມີ ມັນກໍຕ້ອງມີປຶ້ມ ແບບຄັນບໍ່ມີປຶ້ມກໍເອົາໜັງສືພິມເດີ ແບບຖ່າຍຮູບ ແບບນັ່ງອ່ານໜັງສືພິມ ກິນຂະໜົມຫຍັງເບົາໆນະເນາະ. ແລ້ວກໍມີນີ້ ຖ້ວຍບ່ວງເນາະ.
คือเขาถือมาหลายหัวแบบย้านมันบ่เข้ากันกับธีมเขาเตรียมนั่นน่ะ เดี๋ยวจะเลยเขามาจัดเนาะ แล้วก็ อันนี้แม่นกระเป๋า ถามว่าเราบ่มีกระต่าแบบนี้เราใส่กระเป๋าแบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็แว่นตาแบบคล้ายๆว่า โอ๊ยนางแบบซองใส่แว่นตากันแดดจั่งซี้นะถ่ายรูปคักทุกคน แล้วก็ ของตั้งจอกเนาะ อันของตั้งจอกหั้นมีบ่มีก็ได้เนาะ แล้วแต่ ผ้าอันนี้น่าจะมาปูแบบ ตู้อิสังก็ได้เนาะ คิดอยากเอามาเอาหยังมาก็เอามาเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาจัดกันเลย เจ้าเฮ็ดจั่งใดดีเนาะ โพนเฮานี่เนาะ ข้าวจี่เฮาก็กินกับมะขามเปียกเนาะ อันนี้แม่นแม่ใหญ่เฮ็ด เฮาก็ยืมมาหน่อยหนึ่ง ขอมาหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็มาใส่แบบ ก็เป็นตาแซ่บเดะ หอมๆ ข้าวจี่ก็ร้อนๆใหม่ๆเนาะ นี่ก็จะเป็น prop แบบเอาไว้ถ่ายรูปงามๆ นี่ก็แม่น ข้าวเช้าโดยรวมของเราเนาะ ก็จะมีแบบขนมปอกขนมปังอิหยังนี่แหละ อันนี้มีโยเกิร์ตนำ แบบดูดีหุ่นดีกินแล้วบ่ตุ้ย คือ แต่ว่าตัวนี้แซ่บเด้อ นอกจากกินแล้วมักหน้าก็ได้ อันนี้ Singnoy กินทุกมื้อเนาะ สดชื่น แบบ รับสารอาหารที่แบบมันกินแล้วบ่ตุ้ยยามเช้านะ กินแล้วรู้สึกดีนะ แต่โอ้ยอยากซิมอันนี้ มีความหนึบๆ แซ่บ ข้าวจี่น่ะ แบบหอมๆกรอบๆ แต่ข้างในมันจะเป็นหนุบๆหนึบๆข้าวเหนียวหั่นเด้ แล้วก็ ตัดส้มตัดหวานมะขามเปียกมันๆหอมมะพร้าวเนาะ แซ่บทุกคน ข้าวเช้าเราแบบตอนปิกนิกนี่จั่งดีเนาะ แตกต่างจากแต่ละมื้อ บางมื้อก็ ป่นเขียดป่นปลาซี้นะ <laughs> มื้อนี้มาแบบ เฮลทีก็มาซี้นะ มา เรามีขนมนำอีกทุกคนเดี๋ยว มาซิมขนมเยลลี่เนาะ นี่ อันนี้แม่นหยัง แคนดี้น้ำตาล อิหยังเกาะ
บ่ออก
อ่านบ่เป็นนะ ภาษาไทยเนาะ ได้แหน่บ่ได้แหน่ เอ๊ะ เทออกมาให้ทุกคนเบิ่ง เฮ้ย โอ้ย ละมุนละมิน ตะมุตะมิจ้า เอามาซิมเบิ่งแซ่บบ่ ซิม แซ่บ เป็นเย็นๆหวานๆหน่อยๆ ตะมุตะมิอร่อย กินข้าวเช้าเนาะ ขนมปัง เฮาบ่มีข้าวจี่ แต่เฮามีข้าวจี่ตัวนี้ และเฮามีขนมปังนำ นี่จะเป็นใจเลมอนทางในเนาะ ก็จะแบบ สิกินเบิดมันก็คือสิบ่เบิด ซิมนำ แซ่บหอมๆ อากาศดีๆทุกคน อากาศดีๆเนาะ อยากทุกคนฟังบ่แจ้ง เย็นๆ เสียงนกเสียงหนู เสียงรถแล่น <laughs> มันอยู่ไกลกันทาง มันแข็งๆ มันก็ดื่มน้ำส้มเนาะ ดี มันดี มันดีเนาะ อากาศดี เสียงรถก็ดี <laughs> คลิปนี้เป็นตาหัวได้จังหนึ่งดิ มีแห้ง มันมีขนมกินเล่นนำ นี่เนาะ มีสองรส ที่จริงหันว่าสิไปซื้อหมากไม้ แต่ว่ามันเป็นช่วงกักโตอยู่เฮือน แบบเขาจะบ่ให้ไปไสมาไสหั้นนะ ปากเซก็ล็อกดาวน์ มันก็เลยบ่มีหมากไม้เนาะ ติดใจโยเกิร์ตนี่แฮง แซ่บ นี่ๆ อันนี้นะ เป็นภาพที่เฮาแบบ อันมันเป็นแบบ เฮาใส่สีเป็นแบบเม็ดดินทราย ดินทรายหั้นนะ อันนี้แม่น Singnoy เฮ็ดตอนที่ว่าไปเรียนอยู่เวียดเนาะ แล้วก็แบบไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่แบบ อันนำ เขาเอิ้นว่า CLT ไปแบบพวกตลาด มาร์เก็ตใหญ่ มาร์เก็ตใหญ่ๆหั้นเนาะ มันจะมีห้องแบบห้องสมุดขายปึ้ม แล้วก็มีอันนี้ เขาพาลูกเต้าเขาไปหลิ้นเดะ แล้วแบบ หรือเฮาก็ไประบายสีใส่จั่งซี้ มักสีหยังก็ใส่เนาะ ซึ่งว่าเฮาเอามาใส่ในอันนี้นำ งามทุกคน Singnoy มักสีนี้มันแบบงาม สีแบบโดดเด่นเนาะ แล้วก็อันนี้แม่น ไผได้เบิ่งหนังอันนี้บ่ Finding Dory นี่นะ ตัวนี้ก็ม่วน การ์ตูนปลาเนาะ เอามาเฮ็ดพร็อพอีสางใส่นำมื้อนี้ ก็แบบมื้อพักผ่อนชิลๆเนาะ ปิกนิกหน้าบ้าน ที่จริงหั้นเด้อ เว้าสู่ฟัง ทำอิฐสิเฮ็ดแบบปิกนิกแบบไปปิกนิกอยู่ทุ่งนา แต่ว่า เสียงนกตะม่วน คือสิแม่นชวนกันไปหลิ้นบ่ <laughs> เว้านำนก แบบทำอิฐสิเฮ็ดปิกนิก อยู่ทุ่งนาเนาะ แต่ว่าเสียงรถ ເອົາ ເວົ້າຕໍ່ ທຳອິດຊິເຮັດປິກນິກຢູ່ທົ່ງນາ ແຕ່ວ່າມື້ນັ້ນນະ ໄປເບິ່ງແລ້ວ ໄປເບິ່ງແບບທົ່ງນາ ໄປຫາວິວຫັ້ນນະ ຢູ່ຫຼັງບ້ານເຮືອນແມ່ໃຫຍ່ນີ້ແຫຼະ ມັນກະຝົນຕົກເນາະ ຝົນຕົກ 3-4 ມື້ແລ້ວ ທົ່ງນາມັນຈະເປື້ອນໆນີ້ ມັນຈະບໍ່ມີແບບ ບໍ່ມີຕໍເຟືອງຫຍັງແບບສີທອງ. ແຕ່ຕອນແຕ່ກີ້ໄປຈອບແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງ ບັດນີ້ຄິດວ່າຊິໄປຖ່າຍຄລິບປິກນິກເນາະ ກໍເລີຍໄປອີກ ແລ້ວກໍແບບບໍ່ມີແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າຊິຕຽມເອົາກ້າເນາະ ກໍເລີຍໄອເດຍໃໝ່ ກໍເລີຍແບບ ນີ້ເດ້ ເຮົາກໍມີສວນໜ້າບ້ານມາຍອກມາຍອຍເຮົາຢູ່ ມາຖ່າຍ ຄິດວ່າເຮົາກໍມີດອກດາວເຮືອງງາມໆເນາະ ແບບຫອມໄດ໋ນີ້ ເຫັນວ່າຈັ່ງຊີ້ນີ້ຫອມໄດ໋ ຍາມເຊົ້ານີ້ຫອມເດີທຸກຄົນ ມານັ່ງນີ້ກໍຍັງໄດ້ກິ່ນນາງເນາະ ແລ້ວກໍດອກຫວານ. ຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍຈະແບບປິກນິກຍາມເຊົ້າ ເອົາບັນຍາກາດດີໆ ແລ້ວກໍຊິວໆ ແລ້ວກໍທີ່ສຳຄັນສຳລັບສາຍຖ່າຍຮູບເນາະ ກໍຈະມັກເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍໄດ້ມີຮູບງາມໆລົງຢູ່ເຮືອນເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນອີກວິດີໂອໜຶ່ງທີ່ Singnoy ຄິດວ່າ ເປັນຕາເຮັດດີໃດ໋ ເຖິງວ່າເຮົາຊິບໍ່ມີແບບອຸປະກອນແບບ prop ຂອງກິນທີ່ມັນແບບຄ້າຍໆແບບພວກຝຣັ່ງເຂົາເຈົ້າເຮັດ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍສາມາດເອົາອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ເນາະ ຢູ່ໃນເຮືອນເຮົາທີ່ເຮົາມີ ກໍມາເຮັດເປັນ prop ຖ່າຍຮູບງາມໆ. ຄລິບນີ້ກໍເບິດລະເນາະທຸກຄົນ ກໍຂໍຂອບໃຈທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຈົນຈົບເນາະ. ມັກຫຼືບໍ່ມັກອີ່ຫຍັງ ຢາກຕິຊົມກໍຄອມເມັນຢູ່ລຸ່ມ YouTube ເດີ. ແລ້ວກັບມາພົບກັນໃໝ່ເນາະໃນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ບາຍ.